คือคนเราเนี่ย ดูแล้วความต่างกันของอินทรีย์ ที่ไม่เท่ากัน ก็จะรู้สึกถึงความกตัญญูที่ไม่เหมือนกันคนเคยคิดไหมว่า ครูที่สอนเรามาตั้งแต่เด็ก จนถึง ปริญญาตรีเนี่ยมีพระคุณ ไม่เคยกลับไปตอบแทนเลย <laughs> จริงไหม มองไม่เห็นว่าการให้ความรู้เป็นพระคุณ คนบางคนมองการให้ข้าวน้ำผ้าเป็นพระคุณ คนบางคนมองการให้เงินเป็นพระคุณ คนบางคนมองการให้ยศเป็นพระคุณ คนบางคนมองการให้ชีวิตเป็นพระคุณ ไม่เท่ากัน แต่คนที่จะมองว่าโอ้การให้ความรู้แต่เป็นความรู้แบบไหน ความรู้แบบปุถุชนหรือเป็นความรู้แบบอมตะ แบบอริยะ แล้วคนจะมองว่าผู้ให้ความรู้อันเป็นอริยะเป็นพระคุณก็แทบจะมองไม่เห็นเลย เพราะเขาจะวนเวียนอยู่กับ ความสนใจในเรื่องโลก โอ้ยไอ้นี่อะไรมาพูดเรื่องออกจากโลกออกจากความแก่เจ็บตาย โอ้ไร้สาระ ทั้งที่มันคือคุณประโยชน์อันมหาศาล ที่เปรียบเหมือนน้ำในมหาสมุทร แต่คุณประโยชน์ที่คุณกำลังเห็นมันแค่น้ำ 2-3 หยด เนี่ยพุทธเจ้าบอกใช่ไหม เราก็เลยมองว่าอ๋อ ความที่คนจะรู้ว่านี่มีพระคุณเนี่ยมันต่างกันที่อินทรีย์ของเขา ศรัทธาของเขา นะ สมาธิสติปัญญาของเขาที่ไม่เท่ากัน ดังนั้นเราจะให้คนทุกคนมาเห็นเหมือนกันก็ทำได้ยาก ดังนั้นตรงนี้ต้องวางใจเป็นกลางๆเหมือนพุทธเจ้าตรัสในเรื่องของ การตั้งสติปัฏฐาน3นะตโยสติปัฏฐานา แสดงธรรมไปแล้วเนี่ย คนไม่ฟังด้วยดีไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงก็มี ให้เธอตั้งสติสัมปชัญญะไว้ แสดงธรรมไปแล้วเนี่ย คนฟังก็มีไม่ฟังก็มี แสดงธรรมไปแล้วเนี่ย คนฟังเงี่ยโสตลงฟังตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงทั้งหมดก็มี แม้กระนั้นเนี่ยก็ต้องตั้งสติไว้ นะ พุทธเจ้าก็ให้ตั้งสติทั้ง3แบบเลย พวกไม่ฟังเนี่ยพระองค์ก็บอกรู้อันเนี้ยเป็นอารมณ์ที่ไม่น่ายินดี แต่เธอก็ต้องตั้งสติสัมปชัญญะไว้ เจอทั้งฟังทั้งไม่ฟังก็รู้ ก็ตั้งสติไว้ เจอฟังด้วยดีเงี่ยโสตลงฟังโอ้โหรู้ว่าเนี่ยเป็นสิ่งที่น่ายินดีน่าพอใจน่าปรารถนา แต่ก็ตั้งสติไว้ นะ ไม่หลงเพลิดเพลินไปกับทั้ง3แบบ นะอย่างเงี้ย
ก็สิ่งนี้แหละครับคือผมเชื่อว่า หลายๆคนที่ทั้งเป็นผู้ใหม่ผู้เก่าอะครับถ้ามีโอกาสที่จะได้ กตัญญูกตเวทีต่อพระพุทธเจ้าก็คือนำคำสอนที่เราได้
ของพระองค์
ของพระองค์ไปบอกต่อ
ไป บอกต่อ
ไปชักชวนเขามาฟัง
ใช่ใช่เหมือนกับกุศลกรรมบท40ปกติกุศลกรรมบท10ใช่ไหม ตัวเองทำแล้วเนี่ยพระเจ้าบอกชักชวนเขาไหมสรรเสริญไหม คนอื่นเขาทำเนี่ยสรรเสริญเขาไหม คนเราจะสรรเสริญคนอื่นทำความดีเนี่ย ไม่ง่ายนะไม่รู้จะกลัวเขาดีกว่าเราหรือว่ายังไงแล้วก็บางทีมันไม่เป็นนิสัยของตัวเองอ่ะ มันก็เลยไม่ค่อยสรรเสริญคน แต่เวลาติเนี่ยโอ้โหขยันตินะ เก่งเลยเก่งไม่ต้องบอกก็ทำ แต่ให้สรรเสริญโอ้สรรเสริญยากมองความดีคนมองยากยาก พระเจ้าถึงบอกว่าความดีของคนอื่นเนี่ยไม่ถูกถามก็ให้พูด ถ้าถูกถามแล้วถึงความดีคนอื่นให้บอกโดยละเอียด อย่าหลีกเลี้ยวลดหย่อนกล่าวความดีของคนอื่นเนี่ยโดยพิสดารเลย เต็มที่ให้รู้เถิดว่าคนคนนี้เป็นสัปบุรุษคนดี นั่นคือแสดงว่าเขาเนี่ยรู้จักมองความดีของคนใช่ไหม และเมื่อถูกคนถามถึงความดีของใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเขาสามารถบรรยายได้โดยพิสดารเลย คนนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ดีอย่างนี้ แต่ถ้าให้บอกความเลวคนอื่นเนี่ยคนนี้จะพยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อน ไม่กล่าวความไม่ดีของคนอื่นโดยละเอียด แต่ถ้าไม่ถูกถามจะไม่พูด เห็นนะ เรื่องความไม่ดีของคนอื่นเราก็ไม่พูดเฉยๆแต่ถ้าถูกถามเราจะหลีกเลี้ยวลดหย่อน ก็ไม่เป็นไรเขาไม่ดีก็ไม่เป็นไร เรามาสนใจธรรมะดีกว่า ใช่ไหมอะไรอย่างนี้เราก็พยายามหลีกเลี้ยวลดหย่อน ดังนั้น คนจะเห็นความดีก็ยากเห็นความดีแล้วจะตอบแทนก็ยาก ใช่ไหม ยังไม่ต้องตอบแทนหรอกนะ แค่สรรเสริญก็ยังยากใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เราน่าจะสร้างสังคมที่สรรเสริญ ความดีคนดีไหมล่ะ วันนี้มันเป็นสังคมที่ยกความเลวคนมาประกาศไง เราต้องสร้างสังคมที่ยกความดีคนมาประกาศแต่ความดีของคนให้คนเนี่ยมีนิสัยในการพูดแต่ความดีของคน และพูดเยอะๆ ข่าวออกความดีของคนเนี่ยต้องขายดีจนผลิตไม่ทัน ใช่ไหมแต่ปรากฏว่า นะถ้าข่าวออกความเร็วของคนขายดีจนผลิตไม่ทัน มันเป็นการสะท้อนความรู้สึกของคนในสังคมเหมือนกัน ว่าความคิดเนี่ยคล้อยไปในทางกุศลหรืออกุศลถูกต้องไหม ดังนั้นถ้าคนในสังคมเนี่ย ความคิด หรือ กุศลมูลมีกำลังมากกว่าจะคล้อยไปในทางกุศลเนี่ย เขาก็จะเสพแต่เรื่องเป็นกุศลใช่ไหม อกุศลเขาก็ไม่อยากเข้าไปเกี่ยวข้องไปข้องแวะนะ ดังนั้นจริงๆเราต้องฝึกคนในสังคมให้ สรรเสริญบุคคลตามความเป็นจริงโดยกาลอันควร ที่พระองค์ตรัสกับโปตลิยะ บุคคลประเภทที่สี่เลิศที่สุด แต่เราต้อง รู้ตามความเป็นจริงโดยกาลอันควร เราต้องสร้างสังคมแบบนี้ขึ้นมา ทำกุศลกรรมบท10ด้วยตนเองแล้วชักชวนคนอื่นให้ทำดีด้วยไหม ถึงบอกนะชวนคนอื่นทำไมอ๋อมันเป็นธรรมอันเป็นฝักฝ่ายแห่งกุศล ซึ่งพระเจ้าจะเรียกคนนั้นว่าเป็นคนดียิ่งกว่าคนดี สับบุรุษยิ่งกว่าสับบุรุษ นะ สรรเสริญแล้วชักชวนแล้วเนี่ยสรรเสริญเขาไหม หรือสรรเสริญเขาแล้วชักชวนเขาไหมให้มาทำความดีถ้าเขายังไม่ได้ทำความดี และเมื่อเขาทำแล้วเนี่ยยินดีไหม นะ ต้องมีมุทิตาจิตด้วยนะ เห็นคนทำความดีเห็นคนได้ดี ต้องชื่นชมโอ้คนนี้ได้ดีได้ยศได้ตำแหน่งได้ลาภเราต้องชื่นชม มีมุทิตาจิตกับเขา ยินดีเมื่อเขากระทำกุศลกรรมบท10สิ่งเหล่านี้ถ้าเราทำเนี่ยจะเป็นกุศลกรรมบท40ซึ่งหาได้ยากนะ แล้วกตเวทีเนี่ย นั่นคือตอบแทนอีก โอ้อีกก๊อกหนึ่งอีกอะใช่ไหม ก็เลยเป็นบุคคลที่หาได้ยากในโลกเพราะอย่าว่าแต่คนอื่นเลยบางทีมารดาบิดาของเรา เรากว่าจะคิดได้ว่าต้องตอบแทนท่าน ก็ยังนานนะ ท่านเลี้ยงเรามาตลอดจนโอ้โหเรียนจบ แต่เรา ไม่เคยคิดเลย ไม่เคยมีในหัวเลย กลายเป็นว่า มารดาบิดาของเรามีหน้าที่ต้องทำไม่ทำมาว่าอีกนะ เห็นไหม ลูกเนี่ยจะคิดยากนะ ลูกคิดยาก ลูกคนไหนคิดได้นี่ ชื่อว่ามีอินทรีย์แก่กล้า <laughs> ซึ่งมันก็ไม่ใช่เกิดง่ายๆในบุคคลไง พอมาย้อนดูปุ๊บเนี่ยพุทธเจ้าบอกคนกตัญญูหาได้ยากในโลกโอ้โหใช่ ใช่ ไม่ง่ายนะรู้คุณและตอบแทนคุณและอันเนี้ยเป็นภูมิของสุคติคนมีความกตัญญูกตเวที จะได้สุคติโลกสวรรค์ อารมณ์แบบเนี้ย แต่คนมีความอกตัญญูอกตเวทีอันนี้เป็นภูมิของทุคติ ดังนั้นอุบายอันแยบคายเนี่ย เราผู้เป็นลูกเนี่ยต้องคิดเนี่ยเพื่อตอบแทนพระคุณท่าน